สวัสดีค่ะผมช่องสามสหาย Channel วันนี้อยู่กับช่วงครัวตะหลิวปลิว วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ทำ
มาม่าหันษา
หันษา
ก็คือเราเนี่ยว่าจะทำพริกตามหน้าซองนะคะเป็น ยำ
เขาไม่ได้จ่าย
ไม่ต้องเปิดนะคะจะเป็นรสซุกี้นะคะ มันต้องมีแบบพวก ข้าวโพดกุ้งปลาหมึกอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะเราก็จะมาทำเป็นแบบ จะต้มมาม่าจะผัดจะอะไรก็ช่างนะคะ
แต่ว่าต้องทำให้หน้าตาให้มันสวยไม่ต้องทำตามซองก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็รสชาตินะคะรสชาติก็เหมือนกันเลยค่ะ
แต่ว่าเราจะทำแข่งกับเวลาค่ะทุกคน20 นาที
แล้วสองคนนี้ก็จะมาแข่งกันแล้วก็จะเป็นกรรมการ
ใช่
ตาที่แล้วคุณชมพู่ชนะไปนะคะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย
เราจะให้คุณชมพู่ต้มมาม่าก่อนนะคะแล้วก็ค่อยจับเวลา20 นาทีนะคะเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนโดยที่คุณชมพู่นะคะเขาก็กำลังต้มไข่ต้มมาม่ากันอยู่นะคะตอนนี้นะคะคุณชมพู่ก็แบบว่าลืมต้ม ลูกชิ้นปลาตอนนี้เวลาก็18เหลืออยู่18 นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะก็คุณชมพู่ก็กำลังจะต้ม ลูกชิ้นปลานะคะเหลือเวลาอยู่16 นาทีแล้วนะคะทุกคนโอ้ my god คืออุปกรณ์ของคุณกาฟิลนะคะจะผัดมาม่าเนาะ
มาดูของ มีไข่นะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ต้มไม่ได้ลวกนะคะมีอะไรก็ใส่ไปนะคะเป็นใบ โหระพานะคะ มีเส้นมาม่านี้เราลวกแล้วนะลวกแบบ กินได้นะคะทุกคนก็มีลูกชิ้นปลาแต่ว่าเราไม่ลวกนะทุกคนเราจะเอาลงไปก่อนนะแล้วก็จะมีนี่มะเขือเทศนะ
คุณชมพู่เนี่ยยังไม่ตกแต่งเลยนะคะทุกคนก็ตกแต่งแต่ใส่อะไรอะลูกชิ้นปลานะคะทุกคน
นะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อะไรไม่รู้ค่ะช่างเถอะแต่ว่าหยุดเวลาที่
อะไรอะมันไม่เห็น
5 นาที
เหรอ5 นาที
36
36 วินะเห็นไหม
ชื่อว่าเมนูมาม่ารวมมิตรไข่ระเบิดนะคะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
คุณกาฟิลกำลังทำนะคะทุกคน1 นาทีเอ้ย11 วินะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะหน้าตาชื่อเมนูว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะไม่ได้ตั้งชื่อ
ยาย
ลาวะ
เรียกยายทำไม
โอ้ยยุย เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อน
คนเลยนะ เมนู ชื่อเมนูว่า ผัดขี้เมาแห้งนั่นเองนะคะ
ค่ะ เป็นไงคะ
ที่จริงอ่ะเราจะเอาที่หน้าตาใช่ไหมแต่ว่ารสชาติอ่ะ เราคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันแต่ว่ารสชาติมันแตกต่าง
แต่
และเราก็ขอให้ EP นี้คุณกาฟิลเป็นผู้ชนะ
พอดีว่าถนัดของคาวนะคะ ไม่ค่อยถนัดของหวาน
โอเคค่ะ EP นี้คุณกาฟิลได้1แต้มคุณชมพู่ก็ได้1แต้มไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye